สวัสดีครับวันนี้ทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์ครับผม วันนี้อยู่กับชุดแทงน้ำหอสูงนะครับผมวันนี้ทีมงานนะครับผม ดูหน้างานนิดนึงนะครับผมวันนี้ที่อำเภอโนนไทยนะครับผม งาน ช่างมืออาชีพนะครับแทงน้ำเราทำ หอถังแทงน้ำ ก็มืออาชีพนะครับชุดนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมก็ติดต่อเราเข้ามาสอบถามเราได้นะครับเบื้องต้นไม่มีปัญหานะครับ ตัวนี้เป็นโครงสร้างขนาด ความสูง 6 เมตรนะครับผมจากตัวพื้นดินถึงฐานถังนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับผมอยากได้งานดีงานคุณภาพนะครับผมก็ ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผม ตอนนี้รถเครนก็ รถเทียบนะครับรอ ยกงานนะครับผมเดี๋ยวรอทีมงานช่างเชื่อม บางส่วนนะครับผมแล้วก็พ่นสีเคลือบกัลวาไนซ์อีกชั้นหนึ่งนะครับ เราก็จะยกงานขึ้น เตรียมยกงานขึ้นตั้งแล้วนะครับตรงนี้ สวยงามนะครับผมเน้นคุณภาพใช้งาน 20-30 ปีได้นะเพราะว่าโครงสร้างมันเป็นแป๊บน้ำกัลวาไนซ์ครับผมทนน้ำอยู่แล้วครับผมทนความชื้น นะครับลูกค้าก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์ 0922648862 นะครับผม ขอบคุณครับ